เออ นี่ละคนนี่ละนี่สิจะแต่งนี่ นี่ละแน่นมักมักผมบ่
อุ้ยตายแล้ว
มักผมบ่บอกกันนะ
มาฆ่าทำแตงยี่หลีอ่ะ
นี่เอ้
สิบบาท
ย เนี่ยนวลเดี๋ยวว่า กินแตะเบียร์เนี่ยเดี๋ยวกระจอย
โอ้ยมาจอยนั่นบวมเบียร์จ้านี่
เงียนบ่
บวมเบียร์
เอาไปลงคลิปวันไหนเนี่ย
ลงคลิปไหม
ลง มืออื่น
คลิปไหม
มืออื่นมืออื่น
โอ้มาค่ะโอ้ตายแล้วได้ลง FC
เฮ้ ยตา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 ยเออ เอฟซีหลาย เอฟซีหลายเนาะโอ้ยขอบใจหลายเด้อ ที่เอื้อนกันเด้อครับเด้อนี่ครับเป็นยังไงบอกท่านผู้ชมฟังเนี่ยว่าเป็นยังไง สงกรานต์นี่บอกท่านผู้ชมฟังเนี่ย
มันเป็น มันกะฮ้อน มันฮ้อนมันต้องออก มันต้องออกมา มาเล็ดน้ำขางคลอง
แม่นวะ แม่นวะโอ
แล้วก็มีน้ำเก๊กฮวยเย็นๆนะ
้ อ๋อที่เออ เออเออ เออเนี่ยนอนเนี่ยนอนเนี่ยนอนนี่หอดน้ำใส่น้ำเปล่าคือบ่มีกินเลยครับน้ำเปล่า
น้ำเปล่าอยู่น้ำเปล่า
นี่บ่ นี่กินนะขอกินน้ำนะครับ
อาไปหมดขวดเลย
เออ เอาครับขอบคุณหลายๆครับ
เลย
เออได้ได้ครับว่าเป็นหยัง พอได้กินนะนะโอ้มาสุขสันต์ป่าตีใกล้น้ำคลองได้เว้ยเออมาตรงเทพนี่คือขาวแท้ครับ
ขาวขาวป่ะจ้า
เออมาตรงเทพบ่
แม่นจ้า
โอ้ เออเขาท่าเขาท่า
เราอย่างไม่รู้ว่า
เอาละไรอย่าทายผมไหล
ครับผม
เดี๋ยวเขาจำได้
อ่า เออจะให้จำรวดแต่มันจำรวด <laughs> จำได้แล้วดี